สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนะครับชื่อนายณัฐวุฒิทรัพย์เย็นชื่อเล่นชื่อบูมนะครับอยู่ชั้นปีที่4ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธิดาเสวตนันท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเบน ฉันอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันคะพี่บูม
วันนี้นะครับพวกพี่สองคนนะครับจะมาแนะนำสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษาให้น้องๆได้รู้จักนะครับโดยในวันนี้พวกเรานะครับแต่งตัวมาสวยหล่อเลยใช่ไหมพี่เบนยังกับยาย่าณเดชน์ใช่ไหมน้องๆใช่ไหมหลักฐานมันทนโทษเนาะ
ใช่ค่ะ สวยค่ะ วันนี้สวย
ใช่ซึ่งในชุดเราสองคนเนี่ยก็คือชุดฟอร์มหรือว่าชุดฟาร์มของเรานั่นเองนะครับในวันนี้นะครับพวกพี่ก็จะพาน้องๆไปชมสาขาของเรานะครับไปชมกันเลยครับ
พี่บูมคะหลักสูตรสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนแบบไหนบ้างคะ
ครับพี่เป็นหลักสูตรสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษาของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนานักการศึกษา นักวิจัยและนักพัฒนานะครับบนพื้นฐานความรู้การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเรานะครับมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั่วไปและวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรครับซึ่งวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนมากมายด้วยใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดินน้ำพืชไร่พืชสวนสัตวบาลซึ่งมีเนื้อหาความรู้มากมายเลยครับที่จะให้น้องๆนะครับเข้ามาศึกษาโดยน้องๆที่เข้ามาศึกษาในสาขาของพวกเราเนี่ยจะได้รับความรู้ที่หลากหลายแน่นอนครับ
และนอกจากนี้นะคะ หลักสูตรสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยยังเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ให้แก่น้องๆนะคะ โดยน้องๆเนี่ยจะได้ฝึกปฏิบัติงานจริงตามแต่ละโครงการนะคะ เพื่อให้เกิดทักษะและประสบการณ์ที่ดีให้กับน้องๆนะคะ โดยโครงการของเราเนี่ย ในภายในฟาร์มของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่เพียงพอสำหรับน้องๆทั้งห้องเรียน อุปกรณ์โรงเรือน ห้องปฏิบัติการที่ครบครันและทันสมัยเพียงพอสำหรับน้องๆแน่นอนค่ะ
พี่เบนครับถ้าพูดถึงโครงการการเรียนรู้ที่เป็นฐานนะที่พี่เบนพูดถึงเนี่ย ในสาขาของเราเนี่ยมีกี่โครงการครับพี่เบน
ฐานโครงการของหลักสูตรเรานะคะ จะมีทั้งหมด 6 โครงการนะคะ โดยโครงการแรกเนี่ยก็คือโครงการเห็ด โครงการแปรรูป โครงการไม้ดอก โครงการผัก โครงการข้าวโพด แล้วก็โครงการแคคตัสค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยพี่เบน
ใช่ค่ะ
น้องๆนะครับต้องสนใจที่สนใจเนี่ยต้องเข้ามาเรียนสาขาเราแล้วใช่ไหมแล้วก็พวกพี่สองคนเนี่ยจะพาน้องๆนะครับไปเที่ยวชมแต่ละโครงการว่าโครงการของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่เบนเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
วันนี้เรามีรถพาไปเที่ยวชมโครงการแต่ละโครงการของเรานะคะ
วันนี้พี่เบนเรากับพวกพี่กับพี่เบนใช่ไหมจะพาน้องๆแว้นไปดูโครงการใช่ไหมพี่เบนพร้อมยัง รอก่อนยังไม่ได้ขึ้นไปเลยพี่เบนตามพวกพี่สองคนไปเลยครับ มาที่โครงการแรกกันเลยพี่เบนโครงการของเรานี่คือโครงการอะไรครับพี่เบน
ใช่ นี่นะคะคือโครงการเห็ดของเรานะคะ
ครับและนี่คือโครงการเห็ดใช่ไหมครับพี่เบนแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนที่เข้ามาเนี่ยจะได้ฝึกปฏิบัติการทำก้อนการเขี่ยเชื้อแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ไปจำหน่ายซึ่งสถานที่จำหน่ายของเราเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลเลยใช่ไหมครับพี่เบนคือที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ จะมีโรงอาหารตลาดนัดประจำของในมอของเรานะคะ
ใช่ครับถ้าน้องๆคนไหนเข้ามาในมอเราเนี่ยแล้วก็ไปที่โรงอาหารใช่ไหมจะเห็นเห็ดของพวกพี่ๆแน่นอนใช่ไหมน้องๆก็จะกินแล้วก็หน้าก็จะเป็นเห็ดเหมือนพวกพี่สองคน
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ ใช่น้องๆคนไหนที่เข้ามานะครับถ้าสนใจเกี่ยวกับการทำเห็ดเนี่ยน้องๆก็จะได้รับความรู้ตรงนี้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ และนี่นะคะคือตัวอย่างโครงการอีกโครงการหนึ่งในฟาร์มสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษาของเรานะคะ ก็คือโครงการอะไรคะ
โครงการไฮโดรโปนิกครับพี่เบน
ค่ะโครงการไฮโดรโปนิกนะคะก็คือไฮโดรโปนิกเนี่ยจะเป็นผักการปลูกผักไร้ดิน
แม่น อ่าใช่
ใช่ค่ะก็คือน้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ทั้งกระบวนการผลิต การเก็บแล้วก็การจำหน่ายเหมือนกับโครงการเห็ดเลยนะคะซึ่ง
ใช่ครับ
น้องๆเนี่ยสามารถนำไฮโดรโปนิกเนี่ยไปต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ครับซึ่งในตอนนี้ผักไฮโดรโปนิกของเราเนี่ยกำลังขาดตลาดใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะ
ขายดีมากๆถือว่าเป็นรายได้ด้านของฟาร์มเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับน้องๆคนไหนที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติเนี่ยพี่ว่าน้องเอาไปประกอบอาชีพในอนาคตเนี่ยพี่ว่ารุ่งแน่นอน
แน่นอน
ใช่น้องๆคนไหนสนใจก็เข้ามาเรียนสาขาพวกพี่นะครับเข้ามาเข้ามา
ค่ะและเมื่อกี้นี้นะคะเราพาไปชมตัวอย่างโครงการภายในฟาร์มของเรามาแล้วนะคะ พี่บูมคะแล้วหลักสูตรของเราเนี่ยเรียนยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับพี่เบนหลักสูตรของเราเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนที่จบมาจากสายวิทย์คณิตเนี่ยน้องๆก็ย่อมมีพื้นฐานอยู่แล้วซึ่งสาขาของเราก็จะเรียนพวกวิทยาศาสตร์ทั่วไปและวิทยาศาสตร์การเกษตรครับนอกจากนี้นะครับสาขาวิชาของเราเนี่ยยังมีการส่งนิสิตไปฝึกประกอบวิชาชีพภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการหลวงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับซึ่งน้องๆคนไหนเนี่ยที่เข้ามาฝึกงานเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์แล้วก็เอาไปประกอบวิชาชีพในอนาคตได้ครับ
ใช่ค่ะ
พี่เบนครับแล้วสาขาของเราเนี่ยจบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างครับ
สาขาของเรานะคะจบไปเนี่ยน้องๆจะได้เป็นนักวิชาการนักส่งเสริมการเกษตรแล้วก็นักวิจัยนะคะ แล้วก็
แล้วก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะยังมีภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่น้องๆสามารถทำงานได้นะคะอีกอย่างนะคะหลักสูตรของเราเนี่ยได้รางวัลประกันคุณภาพหลักสูตรดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์5ปีซ้อนเลยค่ะ
โอ้โหดีมากเลยใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยล่ะคะอยากเป็นครูทางด้านการเกษตรครูวิทยาศาสตร์เนี่ยน้องๆสามารถเรียนเพิ่มเพื่อเอาใบประกอบวิชาชีพได้ค่ะ
ถ้าน้องๆไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับภาครัฐภาคเอกชนหรือว่ารับราชการเนี่ยน้องๆยังสามารถทำธุรกิจส่วนตัวด้วยอย่างรุ่นพี่ของเราเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยจากสถิติรุ่นพี่ที่ผ่านมานะครับที่จบไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับราชการแล้วก็มีอาชีพเกี่ยวกับภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเกือบ100%ครับน้องๆน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาเรียนในสาขาเรานะครับพวกพี่สองคนนะครับรับรองเลยครับว่าน้องๆจะประสบความสำเร็จในอาชีพทางด้านเกษตรและสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกับรุ่นพี่ของเราแน่นอนครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะสาขาของเรานะคะเปิดรับสมัครผ่านระบบ TCAS ทุกรอบเลยนะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะสามารถมาสมัครสาขาเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษาของเราได้นะคะ
ครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกพี่ได้ใช่ไหมพี่เบน
ใช่ค่ะ
ครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ